ขอต้อนรับสู่
Gambler Lounge
ชุมชนของคนชอบการเดิมพันและการเสี่ยงดวง
ช็อตแตกจอมิ่งจา
คนแรกนะครับผม 563 ยูโร
Get down! Get down! Get down!
Everything all right in there?
ว่าแต่ชอบผลไม้อะไรมากที่สุดครับคุณ
ผมหมอ ชอบแตงโม
ทำไมชอบแตงโมอะครับ
มันใหญ่ดี
เฮ้ย
อืมผมชอบตึกตึกตึกโป๊ะตึก
เฮ้ย นั้น
ลองกองเฮ้
เฮ้ย
เฮ้ย
ย
อันนี้คือฉีกมากเลยนะ
อืมใช่อุ้ยนี่
ไม่อยู่ในหัวผมเลยอ่ะ
โอ้คนนี้ก็มายังได้อยู่ถือว่า
เราจะรอดูว่าเขาจะคูณเท่าไหร่
โอ้ เขา bet bet ไม่มากไม่น้อยเลยศูนย์จุดสี่
มากมากโอ้โห ฟุตตี้มาละตัวหนึ่งนะครับ
อ
ฟุตตี win ไปแล้วค่อยๆขึ้น
ื ม
ค่อยๆขึ้น แต่ความเสี่ยงก็สูงขึ้น
จามิงวิน
เฮ้ยมาแล้วแจกเขาเรียกถ้วยเหรอะ
ใช่
โหลเหรอ
นี่ก็คูณไปกี่เท่าแล้วสองร้อยเท่าได้มั้งครับตอนนี้
อืม
โอ้โห
โอ้ย
คูณไป
คูณไปพันแปดร้อยเก้าสิบคูณนะ จาก bet แค่ศูนย์จุดสี่สี่เท่านั้นเอง
ไม่ธรรมดาจริง ๆ นะครับ
อืม
คนต่อไปนะครับ ยอดรวม 667.14 ยูโร
อืม
จามิ่งจาเกมเดิมนะครับ เพราะมีแต่จามิ่งจานะครับ EP นี้
เออ ส่วนใหญ่เขาจะ bet กันประมาณนี้นะ 0.4 0.6 อันนี้ 0.6
ใช่ครับ
ยูโรแบบว่าไม่มากไม่น้อยไป
เหมือนเขาจะมั่นใจว่าเข้าแน่ ๆ ถ้ามาเล่นเกมนี้
อืม
ช็อตวันนี้อยู่กับพี่หลังเบาซิ่งนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
หลังบอลซิ่งเหรอ
มาหลังเบาซิ่ง ดูเบ้าดิ
โอ้
โอ้ยมา
อย่าง
ย
มาโอ้ย
ซิ่ง
มาแล้วฟุตตี้ win แล้ว
เบ้าลึก
อือหือ
เบ้าลึกจริงอ่ะ
เบ้าลึกจริง
เออจริงอ่ะเขาอาจจะ
เบ้าลึกจริง
อืม
เป็นโรคภูมิแพ้ก็ได้นะครับ
ผมแพ้เบ้าลึกเหรอ ผมเพิ่งรู้เนี่ย ผมก็เป็นเหมือนกัน
ขอบตามันจะดำเป็นพิเศษนะครับ bet ตาละ 0.6 นะครับผม
สุด เอ้ยเรียก
คูณไป 1,111 นะครับ
เอ้ยหนึ่ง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 
คนต่อไปนะครับทำยอดรวมไป 3,780 ยูโร
อืม คนนี้ได้เยอะเนี่ย อ๋อ bet ไปสองสองเลยสองยูโรเลย
ใช่ครับ
ก็เลยได้มากขึ้น
ตาละสอง
มาแล้ว โอ้โห โอ้โห ไอ้โหล
Who's that?
คูณสิบแปดโหลคูณสิบสาม
เฮ้ย
คูณเข้าไป
เฮ้ย
อือหือเพิ่มไปอีก
เฮ้ย
โอ้โหย
โอ้ยมันไปอยู่กับตัวไหนมันก็คูณเข้าไปอีกเนี่ย
ใช่ครับ
เออเออเออมันดีเว้ย
สีฟ้าก็มาเนี่ย
กระดุกกระดิกอ่ะ
สีฟ้าก็จะเป็นพวกบลูเบอร์รี่นะครับ เชอร์รี่นะครับ
อ๋อมันจะกระเด้งกระเด้งไปเรื่อย
พวกพี่ พวกพี่ๆสนใจกลับมาเล่นไหม
ๆนี่
เมื่อคืนผมเพิ่งเล่นไปสดๆร้อนๆแล้วครับ
น่าเล่น
ใช่หรอเป็นไงครับ
เป็นยังไงครับ
โดนแดกเลยครับ
เฮ้ย หมดตูดเลยครับ
โอ้โห ไม่ต้องไม่ไม่ไม่ถามยังรู้อ่ะ
อื้อหือไม่ต้องลุ้นกันเลย
อืมงั้นนี่แหละครับ
จามิงเวน
อืม
อีกแล้ว
ไม่หยุดไม่หยุดขึ้นไปแล้วสองพันแล้ว ยังไม่หยุด อืม
ผมผม
เจ๊เจ๊ไปแล้ว เจ๊เจ๊ปานเจ๊ปานหนุ่มบ้าวสาวปาน
เจ๊ เจ๊ปานอ๋อ
เสี่ยงดวงชะตาเพื่อจะเจอโ
อ๋อคนนี้นี่เองโอ้ย
เรียบร้อยสามสามพันกว่าเลยเรียบร้อย
จากนักร้องสู่นักสล็อตนะครับ
นี่
คูณไปครับคูณไป
อืมคูณไปหนึ่งพันหกร้อยสองคูณนะครับอืม
เบส
bet ไปสองนั่นเอง
ต่อมา
คนถัดไปนะครับ 6,410.60 ยูโรนะครับ
จามิ่งจาเหมือนเดิมนะครับ
ใช่นะครับ
ปาดผมมาแต่จากบ้านเลยโหย
เฮ้ย
หัวแข็งมาเลย
เฮ้ย
เซตเซตนี่สายเซตครับสายเซต
โอ้ยโอ้ยอันนี้โหลโหลคูณยี่สิบมาสองอันแล้ว
โอ้ย
แม่งน่าจะแตกเยอะอยู่
แปดร้อยอ่ะ
ถ้าผมเล่นผมจะได้โหลไว้นี่ไหม
ได้
แต่ว่าอาจจะคูณสักสามป่ะ
อืม
ใช่ ไม่
อืม
เพราะว่าช็อตพวกนี้มันช็อตไฮไลท์นะ
ไม่
ผมว่า
เอ้ย
แบบ
คุณอาจจะคูณสักยี่สิบ
อุ้ย
อือหือ
คูณอื้อหือกระแทกไปเลยจามิงวิน
เอ้ย ไปแล้วครับจัมมิ่งวิน ขึ้นไปอีกอืม
เน้นๆนะครับ ว้าว
bet ไปเพียงแค่สี่นะครับผม แล้วได้ไปพันสี่ร้อยเจ็ดคูณเลยอะ
อื้อหือโคตรเด็ด
ไม่ธรรมดาจริง ๆนะครับ
โคตรเด็ด
Okay.
คนต่อไปนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบสี่
หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับ
โหนี่ถือว่าได้เยอะมากอะ
โอนเงินกลับบ้าน
ใช่ครับ
โหมัน bet ตาหนึ่งหกสิบเลยเหรอ
อืม
ผมเลยบอกเลยว่ากลับบ้านไปนี้อิ่มทั้งหมู่บ้าน
เฮ้ย แต่คนนี้เบสตาทั้งหกสิบนะครับเนี่ย
อ๋อคือเอาจริง เอาจริง
Bring me everyone.
คือโกรธแล้วนะ
หกสิบยูโรอ่ะ
แบบโกรธแล้วเขาถึงได้มาอยู่ในหนึ่งในคลิปของเราไงครับ
ใช่โอ้โหย
อืมอืม โอ้ เรียบร้อยเอ้
ครับ
ย
ทำตัวไม่ถูกทำตัวไม่ถูกเอ้ยจะเต้นท่าไหนดีนะ
เออ
เฮ้ยไม่รู้จะเอามือไว้ไหนเอ้ย
หมอคงเหรอ
เอ้ย จับเข่าดีไหมนะเอ้ยตื่นเต้นขนาดนี้แล้วต้องทำยังไงวะ
โอ้ยสี่หมื่นแล้วไม่หยุดห้าหมื่นแล้วหกหมื่นแล้ว
โอ้เป็นผมผมขับรถชนเลยอะขับรถช้นเล่นเลยตอนเนี้ย
โอ ย
เบ็ดไปหกสิบนะครับ คูณไปหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสองคูณนะครับ